แต่นี่มันหมึกบูลิงนะคะ อันตราย เอาไปทิ้งเถอะค่ะ
บูลงบูลิงอะไร มันเป็นหมึกหายาก มันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ย่างเลย
น้องดาววีคิดสมาย
เน่ ฉันมาเก็บค่าเช่าที่
โอ้ยเจ๊ผมเพิ่งเปิดร้านเนี่ยมาเก็บค่าที่อะไรตอนนี้เลิกไม่ดีเลยยังขายไม่ได้สักคนเลยเจ๊ผมจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเจ๊ล่ะไปไปไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่ตอนเย็น
เฮ้ยได้ เดี๋ยวตอนเย็นฉันมาใหม่นะ
นี่ครับสี่สิบบาทครับ อ้าวพี่เอากี่ไม้นะ สองไม้เนาะได้ได้ได้ อ่าพี่อาเออพี่รอแป๊บหนึ่งนะย่างอยู่เออแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานหรอก พี่รอแป๊บนะย่างแป๊บหนึ่ง นี่ลูกค้าเยอะจังแฮะ
เอ้านะเหลือไม้เดียวเองเหรอ
เออใช่นะสิวันนี้ขายดี เหลือไม้เดียวจะเอาไหมล่ะ
อืมงั้นเอาไม้หนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะมาใหม่ จะมาเช้าๆเลย
เออได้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 รอแป๊บหนึ่งนะ อ่านี่
อ่ะ นี่ค่ะ
แหมพรุ่งนี้อย่าลืมมาใหม่นะ
ค่ะ
เน่ ถึงเวลาจ่ายค่าที่แล้ว
เจ๊นี่เขี้ยวจริงๆเฮ้ยรีบอยู่นี่ไงอ่ะเจ๊
เร็วๆ ดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาเก็บใหม่
นี่ครับ ค่าที่ก็แพงแพงขึ้นมันทุกปีเลย ขี้งกจริงๆเลย ลดไม่ลดให้ แหมมาแต่เช้าเลยนะ
อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาไม่ทัน
อ่าแล้วจะเอากี่ไม้ล่ะ
งั้นหนูเอาสี่ไม้แล้วกันค่ะ
อ่ะจะเอาไม้ไหนก็เลือกเลยอ่ะ
อืม เอ๊ะ นี่มันปลาหมึกบูลิงนี่นะคะ นี่มันปลาหมึกบูลิงมีพิษกินไม่ได้นะคะ พิษของมันร้ายแรงกว่าพิษของงูเห่าถึงยี่สิบเท่า ถ้ากินเข้าไปแล้วอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ แถมพิษของมันไม่สลายเมื่อถูกความร้อนด้วย
เออ
นารีบเอาไปทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวคนอื่นกินเข้ามันจะเป็นอันตราย
จะบ้าเหรอนี่มันกำไรทั้งนั้นถ้าน้าทิ้งไปก็ขาดทุนนะสิเดี๋ยวน้าก็ไม่มีเงินจ่ายค่าที่เจ๊เขาอีก
โอ้ยนะ แต่มันอันตรายนะ
มีเรื่องอะไรกัน
ก็เด็กคนนี้นะสิเจ๊เขาบอกมันเป็นหมึกมีพิษบุลงบุลิงอะไรก็ไม่รู้เขาจะให้ผมทิ้งจริงๆผมก็ทิ้งได้นะเจ๊แต่เจ๊ต้องลดค่าที่ให้ผม
เรื่องอะไรล่ะ ใครเขาจะไปลดค่าที่ ฉันไม่ยอมหรอกนะ
แต่นี่มันหมึกบูลิงนะคะ อันตราย เอาไปทิ้งเถอะค่ะ
บูลงบูลิงอะไร มันเป็นหมึกหายาก มันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ปลาหมึกก็คือปลาหมึกนั่นแหละ
แต่มันมีพิษจริงๆนะคะ เอาไปทิ้งเถอะค่ะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะกินให้ดู แต่เธอต้องจ่ายค่าปลาหมึกให้ฉันนะ
หืม ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูออกให้เอง
ดีสิ จะได้กินของฟรี ย่างเลย
อ่ะเรียบร้อยแล้วเจ๊
ไม่ได้นะคะ คุณนายทำอย่างนี้ได้ยังไง มันอันตรายเกินไปนะคะ ค่าปลาหมึกแค่นี้หนูจ่ายให้ก็ได้ค่ะ
ไหน ดูสิว่าเธอจะพูดจริงหรือเปล่า บูลิง จริงด้วย นี่มันปลาหมึกที่เหมือนในข่าวจริงๆด้วย ขอโทษนะที่ฉันไม่เชื่อเธอ
ไม่เป็นไรค่ะคุณนาย คุณนายไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
น้าก็ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงขนมเธอเพื่อเป็นการขอบคุณก็แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะลดค่าที่ให้เธอด้วย
จริงเหรอครับเจ๊
จริงสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ แหมดีนะที่
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
เชื่อ
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มี
เออน้ามีอยู่แค่บาทเดียวขอซื้อแค่ลูกเดียวได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะนะ
เออแล้วอันที่ไม่นี้ยังเอาอยู่ไหม
บาทนึงค่ะ
นี่จ้ะ
นี่คุณ ฉันไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ขอออกไปทำงานได้ปะ หูย รู้น่าว่าเลี้ยงดูได้แต่มันเซ็ง
คุณแม่คะหนูเห็นเพื่อนหนูขายของออนไลน์ หารายได้พิเศษช่วงปิดเทอม
แล้ว
หนูก็เลยอยากหารายได้พิเศษบ้างอะค่ะคุณแม่
แล้วหนูจะขายอะไรล่ะลูก
แล้วคุณแม่ว่าหน้าอย่างหนูขายอะไรดีล่ะคะ
เอ๊ะหน้ากลมๆแบบนี้ ขายอะไรดีนะ อ๋อ ขายลูกชิ้นปิ้งไหม
ฮะ ลูกชิ้นปิ้ง
ใช่เลย โป๊เชะ
มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขายไหมครับ มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขายไหมครับ
บนถนน ก้าวเดินโดยไร้จุดหมาย ร้อนรามจากบ้านมาไกล ค้นหาตัวตนในฝัน จากตรงนี้ ไม่รู้จะไกลแค่ไหน จะสู้จะทนให้ได้
วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย เอ๊ะ กินอะไรหอมๆอ่ะ
ไกลบ้านเราเหลือเกิน ทุกค่ำคืนเปลี่ยวเหงายามจันทร์ส่องหา
ลูกชิ้นปิ้งไหมจ้ามาละสิบบาทเลยนะจ้า
ลูกชิ้นปิ้งไหมคะ
ไส้กรอกก็มีนะจ๊ะ น้องดาว ดูร้านให้แม่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
เออ ไม้เท่าไหร่เหรอจ๊ะหนู
ไม้ละสิบบาทค่ะนะ
เออน้ามีอยู่แค่บาทเดียว ขอซื้อแค่ลูกเดียวได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะนะ ขายลูกเดียว แล้วที่เหลือจะขายใคร
เออแล้วอันที่ไม่นี้ยังเอาอยู่ไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปทิ้งแล้ว
อย่างนั้นน้าขอซื้อได้ไหม น้ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ เออ ก็ได้ค่ะ งั้นไปรอตรงนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูตัดส่วนที่ไม่ออกให้ เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะเรียก
จ้ะ
นะเสร็จแล้วค่ะ บาทนึงค่ะ
นี่จ้ะ ขอบคุณนะหนู
โอ๊ยทำไมสตาร์ทไม่ติดเนี่ย โอ๊ย
เอ้าหนู รถเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวนะรถมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะสตาร์ทไม่ติด
ไหนไหนลงมาสิเดี๋ยวนะดูให้
เป็นไงบ้างคะนะ
อ๋ออาการแบบเนี้ยนะสงสัยแบตมันจะหมด
แบบนี้จะเข็นกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องเข็นหรอกเดี๋ยวน้าทำให้นี่ อ่าติดแล้ว
เย้ ขอบคุณนะคะนะ
จ้าจ้าจ้า
พรุ่งนี้มาร้านหนูใหม่นะคะ
เออได้เลยไปไปไประวังนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดับอีกไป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 
น้องดาวไหม้หมดแล้ว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะน้องดาวปิดเตาก่อนลูก
หนูขอโทษค่ะ
หืมเสียตั้งหลายไม้เลยนะเนี่ยของซื้อของขายทำไมน้องดาวทำอย่างนี้ล่ะลูก
ขอโทษค่ะคุณแม่ พอดีหนูไม่ได้มอง
ครั้งหน้าก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะลูก ไม่ตั้งหลายไม้เลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำจิ้มก่อนนะอย่าเหม่ออีกนะ
ค่ะคุณแม่
นี่หนูวันนี้มีลูกชิ้นที่ไหม้อีกไหม
กำลังรออยู่เลยค่ะ วันนี้มีเพียบเลย เดี๋ยวนะไปรอตรงนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูตัดส่วนที่ไหม้ให้
จ้าจ้า
นะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณนะหนู เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนลูกชิ้นไหมเลยล่ะหนู
กินไปเถอะนะ อย่าเถียงแม่ค้าสิ
จ้าจ้าจ้า วันนี้นะมีเท่านี้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใด
คุณแม่
นี่มาอะไรกันน้องดาว แม่เห็นหมดทุกอย่างแล้วนะ
ขอโทษค่ะคุณแม่
น้องดาว การที่หนูช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่คราวหลังหนูต้องบอกแม่นะ อย่าโกหก
ค่ะคุณแม่ วันหลังจะบอกคุณแม่นะคะ
ดีมากลูก
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแล
สองสาม
คุณแม่คะหนูเห็นเพื่อนหนูทำงานผิดทำงาน
สองสาม
หนูก็เลยอยากหารายได้บ้างพิเศษ
สองสาม
ลูกชิ้นปิ้งไหมจ้า ไม้ละสิบบาทเลยจ้า ไส้กรอกก็มีนะคะ
หนึ่งสองสาม
มีงานอะไรให้เราช่วยรับ
เออ ไม้เจ้าไหร่ไม้เจ้าไหร่
สองสาม
ขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้บอกมาเราจะไปหาทุกงาน
สองสาม
แล้วลูกแล้วลูกชิ้น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้